สวัสดีทุกคนกันด้วย สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้เราจะมาไขตู้ต้นคริสต์มาสนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตู้สุดท้ายของปีนี้ได้สักทีแล้วนะ เพราะว่าเราต้องการดองแคชไว้มาก คือแบบ เดี๋ยวปีหน้าไม่มีแคชใช้นะ โอเคก็ อุ้ย super rare เออ เออ ดีอยู่ ดีอยู่ โอเค ก็เสียดายมากเลยนะ ก็คือแคชที่ได้จากการ spin ก็ใช้ไปแล้ว แล้วก็แคชที่เก็บเองก็หมดแล้ว ก็คือ ไม่ต้องแต่งตัวหรอกมั้งใช่ไหม เอาอันนี้ออก โอเค แครบ รับรางวัล แครบ <laughs> รับ เย้ แคบแชร์เลย หุย เสียตังค์อีกแล้ว ก็แพงเหมือนกันนะ 80 กว่า เออ โอเค เดี๋ยวเราจะไม่รับก่อน เพื่อเกมมันจะเห็นใจ เราจะมาทำเซตนี้กันทุกคน ซึ่งเราอยากได้ปีกมาก แต่เราก็เชื่อว่าไม่น่าจะได้หรอก คือแบบไอ้เรื่องเนี้ย <laughs> ไอ้เรื่องเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันให้เลยก็คือจะดีใจมาก แต่ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไร เราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ โอเค นั่นฉันว่าแล้วไม่ได้จริงด้วย โอ้ย คือปีกมันอลังการมากทุกคน คือทำไมเราถึงต้องการ super rare เราคิดว่า ไม่รู้อะ เราอยากรู้ว่ามันขยับยังไงอะนะ <gasps> ฉันได้เมตตาอีกแล้ว เสียตังค์อีกแล้ว คือมันก็ขนตาไม่ค่อยยาวมากเลยนะ ก็น่าจะเอามาแต่งชายได้ด้วยนะ เออ เออ เอา เธอจะใส่อันนี้ก่อน มันใส่ซ้อนกันไม่ได้อะ มันไม่ใส่ ไม่ใส่ก็ได้ โถ เรื่องเสียตังค์ เรื่องเสียตังค์ไม่ต้องพูด ยังไงก็ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว แค่เงินในกระเป๋ามันลดลงแค่นั้นเอง เงินในกระเป๋า ทท โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โอเค บ๊ายบาย